สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ เริ่มกันที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ได้สั่งการให้เตรียมกำลังพลสายแพทย์ สนับสนุนช่วยงานสาธารณสุข พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยค่ะว่าจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้บุคลากรทางการแพทย์แถวหน้าต้องทำงานอย่างหนัก อีกทั้งจำนวนผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มสูงขึ้น ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยในสถานการณ์ดังกล่าว ได้สั่งการให้สบค หนึ่งเก้า ทบ และกรมแพทย์ทหารบกได้จัดเตรียมกำลังพลที่เคยปฏิบัติงานสายแพทย์สำรองไว้ เพื่อเป็นกำลังสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า โดยเฉพาะในช่วงที่มีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนจำนวนมากในอนาคต ซึ่งขณะนี้กองทัพบกได้จัดทำบัญชีรายชื่อและแผนการปฏิบัติงานรองรับสถานการณ์ไว้แล้ว พร้อมสนับสนุนเมื่อได้รับการร้องขอ โดยมองว่างานด้านการรักษาพยาบาลถือเป็นหัวใจสำคัญของการดูแลประชาชน สำหรับการป้องกันการติดเชื้อในหน่วยทหารเพื่อดำรงสภาพความพร้อมของกองทัพบกในการสนับสนุนภารกิจดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ กองทัพบกได้กระชับและดำรงความเข้มงวดในมาตรการพิทักษ์พล และมีการปรับการปฏิบัติในบางภารกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ อาทิยกระดับกองรักษาการคัดกรองการผ่านเข้าออกหน่วยทหาร การจัดสรรกำลังพลให้ปฏิบัติงานในลักษณะ work from home หลีกเลี่ยงหรืองดการสังสรรค์แบบหมู่คณะ การประชุมและจัดการเรียนการสอนออนไลน์ งดการฝึกการรักษากำลังพลที่ติดเชื้อและกักตัวผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเป็นต้น ส่วนการดูแลประชาชนเพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความเดือดร้อนยังคงดำเนินเดินหน้านโยบายอาทิ Army Delivery ช่วยเหลือเกษตรกรอุดหนุนผลิตทางการเกษตร แจกจ่ายหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ พร้อมลงพื้นที่สร้างความรับรู้ให้กับประชาชน เกี่ยวกับการปฏิบัติตน การสังเกตและเฝ้าระวังอาการผิดปกติ รวมถึงหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กองทัพเปิดพื้นที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สนับสนุนงานของรัฐบาลและสบค โดยล่าสุดนะคะยังคงมีเตียงว่างที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้อีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก เตียงค่ะ สัปดาห์ที่สองแล้วนะคะที่กองทัพได้สนับสนุนภารกิจของรัฐบาลและสบค ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ของทหารล่าสุดวันนี้กองทัพบกได้สรุปภาพรวมโรงพยาบาลสนามในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พบว่าเตียงสนามของกองทัพบกพร้อมให้บริการ เก้าร้อยยี่สิบหก เตียงมีผู้เข้ารับการรักษาแล้ว สี่ร้อยยี่สิบสี่ เตียงคงเหลือ ห้าร้อยสอง เตียงแบ่งเป็นที่กรมฐานปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งถนนแจ้งวัฒนะ สามร้อย เตียงมีผู้เข้ารับการรักษาแล้ว สองร้อยห้าสิบสี่ เตียงคงเหลือ สี่สิบหก เตียงที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวน หนึ่งร้อย เตียงมีผู้เข้ารับการรักษาแล้ว สามสิบสี่ เตียงคงเหลือ หกสิบหก เตียงที่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าจำนวน หนึ่งร้อย เตียงรับการรักษาแล้ว สามสิบห้า เตียงคงเหลือ หกสิบห้า เตียงที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกเกียรติกายเขตดุสิต หนึ่งร้อยสามสิบหก เตียงเข้ารับการรักษาแล้ว หนึ่งร้อยเอ็ด เตียงคงเหลือ สามสิบห้า เตียงที่กรมพลาธิการทหารบกอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีคงเหลือ หนึ่งร้อย เตียงที่กองพันเสนารักษ์ที่หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีคงเหลือ ห้าสิบ เตียงที่กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่สิบห้าคงเหลือ หนึ่งร้อย เตียงที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่คงเหลือ สี่สิบ เตียง ส่วนกองทัพเรือนะคะโรงพยาบาลสนาม เจ็ดร้อยยี่สิบหก เตียงตอนนี้ใช้งานแล้ว สองร้อยหก เตียงคงเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ เตียงโดยที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกล็ดแก้วจังหวัดชลบุรีคงเหลือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เตียงที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้ากองพลนาวิกโยธินจังหวัดชลบุรีคงเหลือ สี่สิบเจ็ด เตียงและที่สนามฝึกกองทัพเรือหมายเลข สิบหก บ้านจันทเขลมจังหวัดจันทบุรีคงเหลือ สองร้อยสิบหก เตียงโดยสามารถสอบถามเกณฑ์เข้ารับการรักษาและส่งผู้ป่วยได้ที่ฝ่ายแพทย์โรงพยาบาลสนามศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก และพื้นที่จังหวัดจันทบุรีติดต่อรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด ส่วนกองทัพอากาศค่ะโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองจำนวน สองร้อยสี่สิบ เตียงรองรับผู้ป่วยแล้ว หนึ่งร้อยสี่ เตียงคงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เตียงแบ่งเป็นที่โรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองมีผู้เข้ารับการรักษาแล้ว ยี่สิบหก เตียงยังเหลือว่าง เก้าสิบสอง เตียงที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมรักษาแล้ว เจ็ดสิบแปด เตียงเหลือว่างอีก สี่สิบสอง เตียงสอบถามข้อมูลเกณฑ์เข้ารักษาตัวได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด หก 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 และในส่วนของโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดฉะเชิงเทราขณะนี้ยังสามารถรองรับผู้ป่วยได้ เก้าสิบ เตียงปัจจุบันยังไม่มีผู้ป่วยเข้าใช้บริการนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่สามารถเดินทางเข้าไปรับการรักษายังโรงพยาบาลสนามได้ด้วยตนเองนั้นเป็นเพราะว่าผู้ที่เข้ารับการรักษาได้จะต้องถูกวินิจฉัยจากทีมแพทย์ก่อนว่าเป็นผู้ป่วยในระดับสีเขียวก็คือมีอาการไม่มากหรือไม่มีอาการไม่มีโรคร่วมเพราะฉะนั้นผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะต้องติดต่อไปยังโรงพยาบาลแล้วจึงให้โรงพยาบาลทำเรื่องส่งตัวมายังโรงพยาบาลสนามเท่านั้นค่ะ และในวันนี้นะคะศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สปม.ยังคงทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลล่าสุดได้สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด รายโดยใช้รถหรือยานพาหนะของเหล่าทัพที่พร้อมใช้งานจำนวน ห้าสิบสอง คันเตรียมพร้อมตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเพื่อปฏิบัติภารกิจรับส่งผู้ป่วยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากบ้านหรือที่พักไปส่งต่อยังโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามตามที่ศูนย์ปฏิบัติการสบคแจ้งมายังศูนย์สนับสนุนแห่งนี้ และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะจะมีการนำยานพาหนะที่นำส่งผู้ป่วยทำความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนำไปจอดกลางแดด ส่วนเจ้าหน้าที่ก็จะทำความสะอาดร่างกายฉีดพ่นฆ่าเชื้อและถอดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด พี พี อี ใส่ถังขยะติดเชื้อทุกขั้นตอนนั้นเป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ด้านกองทัพภาคที่หนึ่งโดยศูนย์รับส่งประชาชนผู้ป่วยติดเตียงที่ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อพบแพทย์ตามนัดในโครงการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสของกองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดอบรมกำลังพลเรื่องความรู้ทางการแพทย์ในการปฏิบัติภารกิจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองโดยรับการสนับสนุนวิทยากรจากหน่วยควบคุมการติดเชื้อโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อสนับสนุนภารกิจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยสนับสนุนรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่จำนวน สาม คัน กระทรวงกลาโหมขอความร่วมมือกำลังพลทุกเหล่าทัพค่ะร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อช่วยผู้ป่วยที่เริ่มอยู่ในภาวะขาดแคลน พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะคะว่าพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้ย้ำขอให้ทุกเหล่าทัพดำเนินการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการขอความร่วมมือกำลังพลที่มีความพร้อมด้านสุขภาพและสมัครใจทยอยเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตเพิ่มเติมให้กับสภากาชาดไทยที่ปัจจุบันเริ่มประสบกับภาวะขาดแคลนโลหิตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเจ็บในสถานพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศที่ยังรอการรักษา ด้านกองทัพอากาศแจ้งค่ะว่าขณะนี้เลือดกรุ๊ป เอ และ โอ ในคลังของธนาคารเลือดโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชอยู่ในภาวะวิกฤตเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กาชาดเลือดไม่พอจ่ายจำนวนผู้บริจาคลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน่วยเคลื่อนที่ยกเลิกการจัดบริจาคโลหิตในหลายหน่วยจึงขอเชิญชวนผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงร่วมบริจาคโลหิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันโดยก่อนมาบริจาคนะคะได้ขอให้ประเมินความเสี่ยงการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ของตนเองด้วยโดยสามารถติดต่อบริจาคโลหิตได้ที่กองบริการโลหิตอาคารศูนย์มะเร็งชั้นสามโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ส่วนกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพค่ะจัดกำลังพลที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลวชิรพยาบาลรวมทั้งโรงพยาบาลทหารโรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลของรัฐทั่วประเทศโดยรวมยอดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบแปด นายมีปริมาณโลหิตที่ได้ สามแสนสามหมื่นสามพัน มิลลิลิตรทั้งนี้ในห้วงเวลาที่มีความขาดแคลนโลหิตกองบัญชาการกองทัพไทยและเหล่าทัพจะยังคงจัดกำลังพลหมุนเวียนเพื่อร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปริมาณโลหิตสำรองมีจำนวนเพียงพอต่อความต้องการทางการแพทย์ต่อไป เช่นเดียวกับกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์ค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีนะคะจัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า บริจาคโลหิตให้กับสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของระบบโลหิตสำรองในการรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์ปัจจุบันโดยมีจำนวนโลหิตที่ได้รวมทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย ซีซี ส่วนกองพันฐานม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลฐานม้าที่หนึ่ง ค่ายพ่อขุนบางกลางหาวได้นำกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเข้าทำการบริจาคโลหิตเพื่อสนับสนุนสำรองโลหิตคงคลังในห้วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีปริมาณโลหิตที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ด้านกองทัพไทยค่ะรายงานผลการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีกำลังพลเข้าบริจาคโลหิตแล้ว ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นายรวมได้ปริมาณโลหิต ยี่สิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นายได้ปริมาณโลหิต สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ ซีซีกองทัพบก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นายได้ปริมาณโลหิต สิบสามล้านหกแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี กองทัพเรือ เก้าพันเจ็ดร้อยแปด นายได้ปริมาณโลหิต สี่ล้านสามแสนหกหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซีซี กองทัพอากาศ แปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ นาย ได้ปริมาณโลหิต สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกพัน ซีซี นอกจากการช่วยเหลือประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ ทหารยังคงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบกับวาตภัยและภัยแล้งด้วยค่ะ กองพันฐานม้าที่ สิบห้า กรมฐานม้าที่ สอง ได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านซ่านเหนือหมู่สิบ ตำบลซ่าน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ซึ่งได้รับผลกระทบจากวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา มีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ยี่สิบ หลัง และที่บ้านคือเวียงหมู่หก ตำบลซ่าน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ได้รับผลกระทบ สิบ หลังคาเรือนพร้อมทั้งได้มอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเสียหายรุนแรง สาม ราย สำหรับการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านพักอาศัยในขั้นต้น ได้ทำการซ่อมแซมหลังคาบ้านของชาวบ้าน ตัดต้นไม้ที่โค่นล้ม และขนย้ายสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากพื้นที่ประสบภัย ต่อกันที่กองพลฐานม้าที่หนึ่งค่ะ จัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ นำรถบรรทุกน้ำขนาด หนึ่งหมื่น ลิตร ออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ในพื้นที่บ้านโนนตะแบกหมู่ห้า ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จำนวน สี่ เที่ยว ปริมาณน้ำ สี่หมื่น ลิตร มีครอบครัวที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน กองทัพบกแสดงความยินดีกับทหารกองประจำการที่สอบผ่านเป็นนักเรียนนายสิบ ระบุว่าเป็นผลสำเร็จจากนโยบายให้โอกาสต่อยอดสู่การเป็นทหารอาชีพ พันตรีหญิงจุฑาทิพย์วุฒิรณฤทธิ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพบก เปิดเผยว่าตามที่กองทัพบกได้เปิดรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลปรากฏว่ามีฐานกองประจำการได้ผ่านการคัดเลือกเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด นาย ซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าจากปีที่ผ่านมา ซึ่งผู้บัญชาการฐานบกมีนโยบายมอบรางวัลให้กับหน่วยที่มีทหารกองประจำการสอบได้เป็นลำดับต้นๆเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่หน่วยที่ได้ทุ่มเทพัฒนาฐานกองประจำการตามนโยบายของกองทัพบกและเป็นหน่วยตัวอย่างในการดูแลและส่งเสริมกำลังพล นอกจากนี้กองทัพบกยังได้ทำการสอบคัดเลือกนักเรียนในสิบเหล่าทหารราบโดยมีฐานกองประจำการ หกร้อยหกสิบ นายที่ผ่านการคัดเลือกทำให้ภาพรวมในปีนี้ฐานกองประจำการทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบแปด นายได้ผ่านเข้ารับราชการทหารเป็นนักเรียนในสิบของกองทัพบก กองทัพบกจึงขอแสดงความยินดีกับทหารกองประจำการและครอบครัวที่ประสบความสำเร็จได้ก้าวหน้าสู่การเป็นข้าราชการทหารอย่างเต็มภาคภูมิและเชื่อมั่นว่าทุกคนจะเป็นทหารที่ยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป ส่วนกองพลฐานปืนใหญ่ค่ายสิริกิติ์ค่ะจัดหลักสูตรการฝึกอบรมวิชาชีพสำหรับน้องๆฐานกองประจำการก่อนปลดเป็นกองหนุนภายในพื้นที่ต่างๆของหน่วยและที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพกองพลฐานปืนใหญ่จำนวนทั้งสิ้นสี่หลักสูตรได้แก่หลักสูตรการปรนนิบัติบำรุงรถยนต์เบื้องต้นหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงรถยนต์เบื้องต้นหลักสูตรช่างไม้ก่อสร้างและหลักสูตรช่างตัดผมชายซึ่งทุกการปฏิบัติได้ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด กองทัพบกเลื่อนรับสมัครทหารอาสาทั่วประเทศนะคะจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ กองทัพบกโดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนประกาศเลื่อนการสอบคัดเลือกและขยายระยะเวลารับสมัครกำลังพลสำรองและทหารกองหนุนเข้าเป็นทหารอาสาของกองทัพบกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมเปิดรับสมัครในห้วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงเลื่อนกำหนดวันสอบรอบแรกในภาควิชาการจากเดิมจัดสอบในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสอบรอบที่สอง ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลื่อนออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ภาวะปกติ โดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้ประกาศรับสมัครกำลังพลสำรองและทหารกองหนุนเข้าเป็นทหารอาสาของกองทัพบกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบรรจุเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกรมทหารราบจำนวน สองร้อยสี่สิบสอง นายแบ่งเป็นนายฐานสัญญาบัตร หกสิบสาม อัตราและนายฐานประทวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อัตราปัจจุบันมีผู้รับสมัครยอดรวมทั้งสิ้น สี่ กองทัพภาคทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนแล้วกว่า หกร้อยสี่สิบเอ็ด นายแบ่งเป็นนายฐานสัญญาบัตรจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสอง นาย นายฐานชั้นประทวนจำนวน หกสิบเจ็ด นาย โดยกองทัพบกขอให้ผู้ที่สนใจสมัครเป็นทหารอาสาติดตามรายละเอียดของการรับสมัครโดยจะมีการแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับสู่ภาวะปกติผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ดี ซี ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ค่ะ ปิดท้ายวันนี้เราจะไปติดตามรายงานพิราบคาบข่าวนะคะจากผู้พันยีนและผู้กองอาร์ตไปดูภารกิจของกองทัพบกในการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
พีราบคาบข่าววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมค่ะไปดูการทำงานของกองทัพบกไทยนะคะซึ่งเราเน้นย้ำเรื่องของการป้องกันชายแดนในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามแนวชายแดนด้วยค่ะไปชมกันค่ะ กองทัพบกให้ความสำคัญ เฝ้าระวัง และร่วมควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระดมกำลังทางทหาร รวมทั้งกองกำลังชายแดน เพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมือง โดยเฉพาะชายแดนไทยเมียนมา และไทยมาเลเซียค่ะ ทั้งเตรียมความพร้อมในการรองรับแรงงานไทยในมาเลเซียกลับเข้าสู่ประเทศ จึงต้องเพิ่มความเข้มงวด คัดกรองโรคเป็นพิเศษ และเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
กองทัพบกได้ประสานจังหวัดต่างๆที่อยู่ติดชายแดนมาเลเซียในมาตรการรับมือและการจัดเตรียมสถานที่สำหรับรองรับกลุ่มแรงงานไทยบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนตำรวจฝ่ายปกครองด่านตรวจคนเข้าเมืองและกองกำลังป้องกันชายแดนตลอดจนงานสาธารณสุขให้ปฏิบัติตามแผนมาตรการควบคุมโรคพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่เข้มงวดในการสกัดกั้นการเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อที่จะต้องให้เข้าสู่กระบวนการกักตัวทั้งหมดทุกคน
นอกจากนี้นะคะ กองทัพบกยังได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นจำนวนมาก ทั้งในพื้นที่ค่ายทหารและทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมทั้งให้การสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการรักษาพยาบาล การจัดกำลังพลอำนวยความสะดวกให้กับผู้ติดเชื้อที่เข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลสนามด้วยค่ะ และกองทัพบกได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ป่วยกับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อลดการสัมผัสป้องกันการติดเชื้อและลดภาระด้านสาธารณสุขและด้านการรักษาพยาบาลค่ะ
กองทัพบกเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศให้น้อยที่สุดและขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาสร้างความตระหนักรู้ถึงความจำเป็นของมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และวัคซีนที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการดูแลตัวเองสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างหมั่นล้างมือและอย่าลืมเช็คอินในหมอชนะและไทยชนะด้วยนะครับ
น้องอาร์ตคะเรื่องป้องกันชายแดนนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นความสำคัญของทางด้านความมั่นคงของทหารเรานะคะ เรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทยตามขอบชายแดน ก็ถือว่าเป็นความสำคัญเร่งด่วนเช่นเดียวกันค่ะ ทหารของเราจึงดำเนินการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับหมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้วนะครับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดคือรายการ We Are Soldiers ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สวัสดีค่ะ